สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Minecraft Hardcore EP ที่ 4 อยู่กับผม Pondways แล้ววันนี้เราจะมาทำฟาร์ม 4 อย่างกันนะครับ ก็คือฟาร์ม Creeper ฟาร์ม Iron Golem ฟาร์ม Blaze แล้วก็ฟาร์ม Enderman นะครับ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ เราได้ปีกมาแล้วเนาะ เราก็เลยต้องทำฟาร์ม Creeper นะครับ แล้วก็ฟาร์มของเรานะครับ เราจะใช้เป็น Deep Slate ทั้งหมดนะครับ เราก็เลยต้องมาขุดกันก่อน อุ๊ย อ้าว หรือเราจะใช้เป็น Blackstone ดีวะ โอ้ยใช้เป็น Blackstone ดีกว่า ไปหา Blackstone กันดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเรา craft shulker box กันก่อน อ่ะ ได้ 10 อันเนาะจำได้ว่า EP ที่แล้วที่เราไปหา Nether Fortress นะครับ นี่ไงยังไม่ทันพูดเลย ผมเดินทะลุตรงนี้แหละ แล้วมันก็เป็น biome หินบาซอลนะครับ อุ๊ย ไม่รู้ว่าจะได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวขุดกันก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้เราขุด Blackstone ได้เกือบ3 shulker แล้วนะครับ แต่ว่า Fortune Cook ของผมเนี่ยมันจะพังแล้วนะครับ ก็เลยต้องหยุดภารกิจตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาฟาร์มให้เวลมันขึ้นมานิดนึงดีกว่า มา วิธีการฟาร์มนะครับ ก็คือเราถือดาบเนี่ยข้างธรรมดาเลย แต่ว่าถือของที่เราจะซ่อมนะครับ ไว้ที่มือซ้ายเนาะ เอ้ยมือสำรองของเราอะตอนที่ผมเล่นแรกๆเนี่ย หมายถึงว่ากลับมาเล่นแรกๆนะ ผมก็เอา pickaxe ขุดเว้ย แล้วผมก็เพิ่งมารู้ว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้ ก็เลยจะมาแชร์กัน แต่จริงก็น่าจะรู้กันแล้วแหละเนาะ โอเค ได้เวลขึ้นมาก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยวฟาร์มเหล็กอันนี้เนี่ยผมจะใช้ replay เอานะครับ เพราะว่าผมไม่เคยทำเลย ผมทำแต่ฟาร์มเหล็กที่มันเล็กๆ แค่นั้นเอง ก็เลยจะใช้อันนี้เป็น replay นะครับผม เดี๋ยว warp ไปตอนสร้างเลยแล้วกันนะ Let's go โอเคครับ ตอนนี้เราได้ทำฟาร์มเหล็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือยังไม่เสร็จหรอก เหลือแค่เอา NPC และซอมบี้เข้ามาในฟาร์มของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรอตอนกลางคืนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่นั้นมาถึงปะ เดี๋ยวเรารอให้มืดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะขนย้าย NPC เข้าไป ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ แต่ต้องรอให้มืดก่อน โอเคหลับแล้วคนหนึ่งนะครับ อ่ะเราต้องให้ NPC เราไปนอนตรงนี้คนหนึ่งนะครับ โอเคทำไมมันนอนทีละ2อ่ะทำไมมันไม่นอน3อ่ะ อันนี้3แล้วใช่ไหม ทำไมมันไม่นอนอ่ะ วิธีที่ถูกต้องการวางเตียงจะต้องให้หัวเตียงหรือส่วนที่เป็นหมอนเนี่ยอยู่ติดกับตรงกลางเหมือนด้านขวามือ จะทำให้ NPC นอนได้3ตัวพร้อมกันครับโอเคตอนนี้เราพา Villager เข้ามาในโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราเหลือแค่พาซอมบี้เข้ามาตรงกลางนะครับ1 2 3 4ตัวนะครับอ่ะตรงนี้เราทุบออกก่อน โอเคใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะพาซอมบี้เราขึ้นไปด้านบนนะครับผมมา โอ้โหลืมว่ามี phantom อยู่เดี๋ยว ค่อยๆเดินมาโอเคเก่งมาก โอเค เราก็เปิด hitbox แล้วก็ขุดตรงนี้ โอเคล่วงไปละทีนี้เราก็ปิดนะครับด้านข้างชึบ ฟาร์มจะยังไม่ทำงานเลยนะครับเนื่องจากวิลเลเจอร์ของเราเนี่ยได้นอนมาเต็มอิ่มแล้วเนาะ ต้องรอสักพักหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้4ตัวเลยหรือเปล่าคืนนี้ มา เอ้ยโอ้โหได้2ตัวเลยโอเค มาก่อนมาก่อน มาด้านไหนโอเค โอ้ยด้านซ้ายก่อนแล้วกันตัวด้านซ้ายเอ้า ไม่ใช่ตรงนั้นสิ อุ้ยเอาทะลึ่งแล้วมาโอเค จึ๊บจึ๊บ ไอ้ซอมบี้เมื่อกี้เราโอ้โหเสียดายมากเลยอะนึกว่าจะไม่ต้องเปลืองเวลาซะแล้ว โอ้ยอย่านะอย่านะ phantom อยู่ไหนวะ อุ้ยไม่ phantom เอามา ชวนให้เสร็จให้เรียบร้อย มา โอ้พระเจ้าไม่นะ ไม่ซอมบี้โอ้ อีกตัวแล้วกันมา หุ้ย เดี๋ยวใจเย็น โหอะไรเยอะแยะวะเนี่ย creeper skeleton phantom skeleton ติดไฟอีกโอ้ ฝนตกอีก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ซอมบี้เด็กเหรอ อย่า skeleton อย่า โอ้ ฝนตกอยู่เรายังทำงานได้อยู่นะครับ มา ขอตัวเดียวพอขอคนเดียวพอ โอเค เก่งมาก โอเค ทีนี้เราก็ปิดกล่อง NPC ทั้งหมดนะครับ ฟาร์มเหล็กของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะต้องทำระบบแยกของอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ฟาร์มเหล็กของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มต่อไปกันเลย ไป ที่ที่เราจะสร้างฟาร์ม creeper กันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ กลางมหาสมุทรนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นที่ที่ดีสำหรับการสร้างฟาร์มที่มันต้องอยู่กลางทะเลนะครับ ถ้าอย่างไงเดี๋ยวเราไปดู replay กันเลยนะครับท่านผู้ชม มา เราเหลือแค่ตรงกลางแล้วครับ ที่เราต้องใส่ โอเค ผมต่อขึ้นมาประมาณ 95 บล็อกนะครับ เดี๋ยวลองเร่ง speed คลิปดูแล้วกันนะ ว่ามันได้ขนาดไหนนะครับ สัก 5 นาทีเดี๋ยวเราลงไปดูผลผลิตกันนะครับ ครบ 5 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูผลผลิตกันนะครับ นี่คือผลผลิตทั้งหมดที่ได้หลังจาก AFK 5 นาทีนะครับผม <laughs> โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะ เราต้อง AFK นานกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวตอนนี้เราไปที่ DN แล้วก็ไปทำฟาร์ม Enderman กันนะครับผม เราจะสร้างกันตรงนี้เนี่ยแหละ จุ๊บ อ่ะ ผมจะไม่ยอมเสียลาวาไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวางลาวากันก่อน แล้วก็คั่นตรงนี้แล้วก็วางน้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอลาวาเนี่ยมันลงไปข้างล่างสุดก่อนนะครับ ระหว่างรอลาวานะครับ เราก็มาฟาร์ม Ender Pearl รอเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้ Endermite นะครับ ในการทำฟาร์ม อ่ะ น่าจะสุดละ ทีนี้เนี่ยที่ผมวางบล็อกขั้นก็คือผมไม่อยากให้ลาวามันกลายเป็น obsidian นะครับ อ้าว ชึบ ทีนี้เราก็เก็บลาวา ทีนี้เนี่ยพอมันกลายเป็นหินแล้วนะครับ ก็เก็บน้ำปุ๊บ แล้วก็วาง ladder นะครับ อ่ะ เรายังไม่ต้องเก็บน้ำก็ได้เพื่อความปลอดภัยของชีวิตเรานะครับ อ่ะ วางไป โอเค เดี๋ยววิธีการทำเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับ กดดูคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะ อย่าวางเพลินนะดูด้วยนะ <laughs> จะตกโลกตายเอานะครับ อ่ะ แล้วก็วางใบไม้ตรงนี้ โอเค แล้วก็จึ้ม โอเค ทีนี้เราก็เตรียมมา2 stack หรือว่า 128 บล็อกนะครับ แล้วก็วางไปเลย วางให้หมดนะครับ วางตรงไปเลยนะครับ อ่ะ โอเค พอถึงแล้วก็ จริงๆ ตรงนี้ต้องเป็นใบไม้นะครับ แต่ว่าผมวางผิดไป2บล็อก <laughs> ก็เลยต้องวางเป็นอันนะต้องวางเป็น slab ครึ่งอันแทนนะครับ จริงๆ มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรอก แต่ว่าอยากทำให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง ในคลิปปกติเนี่ยเขาจะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ผมจะดื้อนิดนึง จะทำเป็นวงกลมนะครับ เพื่อความสวยงามเนาะ ไปดู replay กันอีกรอบนึง โอเค ตอนนี้เราก็ได้ปูพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปูเป็นวงกลมด้วยโคตรเท่ 1 2 3 แล้วก็วาง iron bar ปุ๊บ พรมปุ๊บ อันสุดท้ายแล้ว <laughs> ไม่เกิด โอเค เดี๋ยวไปฟาร์ม Ender Pearl ใหม่ โอเค เมื่อกี้ผมปาเล่นแล้วมันเกิดแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็น ใจเย็น ไปนู่น สามารถผลักมาได้ปะเฮ้ยเนี่ย ได้ โอเค โอเค ชึบ ทีนี้นะครับ เราต้องปิด Endermite ด้วยพรม ปั๊บ โอเค และสุดท้ายแล้ว จริงๆอ่ะ เราต้องวาง trapdoor ก่อนนะครับ ตั้งแต่เริ่ม อาจจะเห็นว่าที่ผมทำ3อันเนี่ย เพราะว่ามันจะได้ทิ้งแบบเร็วๆนะครับ เนื่องจากผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฟาร์ม Enderman นะ <laughs> ก็คือไม่ว่าจะเล่น world ไหนเนี่ย ผมก็จะทำฟาร์ม Enderman ตลอดเลย มันก็เลยแบบชินแล้วนะครับ กับการทำฟาร์ม Enderman เนาะ ตอนนี้ผมได้เตรียมของสำหรับฟาร์ม Wither Skeleton นะครับ ก็คือผมไม่เอาแล้วฟาร์ม Blaze เพราะว่ามันได้น้อยนะครับ แล้วก็มันไม่คุ้มเท่าฟาร์ม Skeleton เนาะ เดี๋ยวเราต้องไปตามหา fortress ที่อยู่ใน Soul Sand Valley นะครับ ก็เอาพลุไปเผื่อหน่อยเนาะ แต่เราไม่ต้องตามหาที่ไหนไกลนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เว็บ chunkbase.com ในการค้นหานะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราไถตรงนี้ออกก่อนนะครับ เราต้องใช้ Nether Brick ในการสร้างนะครับ คือผมวางบล็อกไม่ได้เลย มันจ้องจะเล่นผมอย่างเดียว <laughs> ก็เลยต้องกลับมาทำยาหายตัวนะครับ ไม่ไหวจริงๆ บอกเลย โอเค พร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วเนาะ น่าจะพร้อมแล้วแหละ หวังว่าจะไม่ลืมอะไรแล้วเนาะ เพราะว่ามันไกลมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับฟาร์ม Wither Skeleton นะครับ ก็เดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่งว่าจะมีมาหรือเปล่า เพราะว่านี่คือการทำครั้งแรกของผมนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ ทุกคนคิดว่ามี Wither มาหรือยังครับ <laughs> ปรากฏว่าทำได้นะครับ ก็คือ Wither มาปกติเลยนะ ทีนี้เราก็ตีนะครับ ตีแป๊บเดียวได้ถ่าน 60 ก้อน ผมตีแป๊บเดียวได้หัว Wither 3 วันแล้วเนี่ย ช่างง่ายดาย จริงๆมันก็ไม่ได้ทำยากนะครับ แต่มันแค่ต้องคำนวณนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็แค่ปวดหัวแค่ไม่กี่นาทีนะครับ กับปวดหัวกับ blaze อะไรอย่างเงี้ย ที่ผมไม่ทำฟาร์ม blaze เพราะว่า coal เนี่ยมันสามารถเผาได้เยอะกว่านะครับ block of coal 1บล็อกสามารถเผาได้ 80 item นะครับ อันนี้เนี่ยคุ้มกว่านะครับ เพราะมันได้ทั้งกระดูกไว้ให้เราทำ bone meal ด้วยนะครับ แต่มันก็จะรกนิดนึงสำหรับดาบหินนะครับ เราได้หัว Wither มา 11 อันแล้ว เราตีแป๊บเดียวเองเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ EP ที่ 4 นะครับ การทำฟาร์ม 4 ฟาร์มใน EP เดียว ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากเห็นผมทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ไปก่อน บ๊ายบาย